เครือข่ายชุมชนรักคูเมืองเชียงใหม่กว่า ยี่สิบ ชุมชน ถือป้ายคัดค้านการตั้งเวทีกิจกรรมรอบคูเมืองเชียงใหม่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์และภาพกิจกรรมการเล่นสงกรานต์ตามประเพณีที่อยากเห็น รวมทั้งอ่านแถลงการก่อนจะยื่นมติเรื่องการจัดเวทีรื่นเริงรอบคูเมืองเชียงใหม่และถนนห้วยแก้วต่อนายสุริยะประสาทบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่โดยนายทศพรอนุกูลประธานชุมชนหมื่นตูมเปิดเผยว่าสืบเนื่องจากการพูดคุยผ่านเวทีสาธารณะและการเฝ้าสังเกตเวทีรอบคูเมืองช่วงเทศกาลสงกรานต์ตลอด สาม ปี ว่าการจัดกิจกรรมและเวทีที่มีมากถึง สิบหก เวทีรอบคูเมืองขัดกับวัฒนธรรมประเพณีและยังปรากฏภาพลักษณ์ที่ไม่ดีเช่นการดื่มแอลกอฮอล์แต่งกายวาบวิวและเปิดเพลงส่งเสียงดังเป็นต้น
เราไม่ต้องการโป๊เปลือย นะไอ้เล่นทะลึ่งตึงตังไปที่อื่น นะเพราะว่าที่นี่ เราเล่นสงกรานต์ที่อยากเห็นเนี่ยเล่นกันมานานเป็นร้อยปี แล้วก็เป็นสิ่งที่นักท่องเที่ยวอยากมาเห็น เขาไม่อยากมาเห็นหรอกโป๊เปลือยมาดูที่ไหนก็ได้ถูกไหม แต่ถ้ามาเชียงใหม่เขาอยากเห็นเนี่ย เอาถือขันน้ำนะ แล้วก็มา รดน้ำให้กันนะสาดน้ำสนุกสนานกันนะครับแล้วก็ บรรยากาศของการแต่งชุดพื้นเมืองนะ หัวเราะแล้วก็ ขนทรายเข้าวัดไหว้พระ สิ่งต่างๆเหล่านี้คือสิ่งที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวอย่างแท้จริง
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เตรียมเรียกผู้เกี่ยวข้องและเอกชนที่จัดกิจกรรมทั้ง สิบหก เวทีมาพูดคุยขอความร่วมมือให้จัดกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์ ส่วนที่จังหวัดขอนแก่นเทศบาลนครขอนแก่นร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและสสส กำหนดจัดงานประเพณีสุดยอดสงกรานต์อีสานเทศกาลดอกคูณเสียงแคนและถนนข้าวเหนียวตั้งแต่วันที่ ห้าถึงสิบห้า เมษายนโดยงานสงกรานต์ปีนี้จากบริเวณบึงแก่นนครและถนนข้าวเหนียวในรูปแบบสงกรานต์สองวิถีโดยที่ริมบึงแก่นนครจะมีกลิ่นอายวัฒนธรรมท้องถิ่นขณะที่เกาะกลางเมืองและถนนข้าวเหนียวมีการปั้นทรายกับประติมากรรมรำวงย้อนยุคและทำบุญตักบาตรส่งน้ำพระและไฮไลท์ของงานคือการเล่นสงกรานต์ที่ถนนข้าวเหนียวซึ่งปีนี้จะเพิ่มความยาวของอุโมงค์ไปจนถึงหน้าที่ทำการเทศบาลอีกหนึ่งร้อยเมตรจากเดิมหนึ่งกิโลเมตรคาดว่าจะมีเงินสะพัดมากกว่าหกร้อยล้านบาท ที่จังหวัดชลบุรีคณะนายทหารตำรวจร่วมกับสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็นสนับสนุนนมเปรี้ยวพร้อมดื่มกว่า หนึ่งแสน กล่องมอบให้ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองเพื่อนำไปแจกตามจุดบริการประชาชนตามถนนสายต่างๆเพื่อแจกให้กับประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนในการเดินทางกลับภูมิลำเนาหรือมาเที่ยวในช่วงสงกรานต์เพื่อลดอาการง่วงนอน
เทศกาลแห่งความสุขสงกรานต์